สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เนาะมาดูทุเรียนหมอนทองเนาะสายพันธุ์หมอนทองเนาะ เนี่ยจะให้ดูว่า ต้นขนาดนี้เอาลูก แค่ไหน เอาลูกประมาณไหนอะ เนาะเนี่ยลูก ทุเรียนหมอนทองสวยๆทั้งนั้นเนาะ นี่จะให้ดูเนาะจะให้ดูที่ ผมจะเปิดกล้องหน้าให้ดูเนาะเนี่ย ลูกทุเรียนหมอนทองเนี่ยสวยๆทั้งนั้นนะเนี่ย ต้นนี้เอาประมาณ30ลูกเนาะเนี่ย ข้างบนเนาะเนี่ย นน ต้นนี้ต้นเล็กนะต้นเล็กเนาะเนี่ย ต้นเล็ก ลูกเบอร์กล้องทั้งนั้นนะ ลูกที่สวยเนาะ การตัดแต่งกิ่งเนาะเนี่ยให้ดูต้นเนาะต้นมันโล่งไหมยังไงเนาะ เนี่ย ต้นมันโล่งไหม ต้นมันขนาดนี้เลยแหละเนี่ย ให้ดูเนี่ย แต่ลูกที่ไม่สวยก็ติดมา แต่ติดไม่เยอะแล้วเนาะมันไล่เฉลี่ยก็ ประมาณ 3-4 ลูกเนาะต้นหนึ่งประมาณ 3-4 ลูก ที่ไม่สวยนะ เนี่ย ลูกสวยๆทั้งนั้นนะ เนี่ยเป็นสายพันธุ์หมอนทองนะเนี่ย ดูดีๆเนาะ การตกแต่งกิ่งเนาะให้ มันห่างกันประมาณนี้เนาะเนี่ยอย่างนี้ตัดทิ้งเลยนะเนี่ย เอาไว้ไม่ได้อะไรมันก็ไม่ออกเนาะเนี่ย ถ้ามันใกล้กันขนาดนี้เราต้องตัดทิ้งเนาะเนี่ย ตัดทิ้งเลยเนาะ บางคนว่าตัดแต่งกิ่งยังไงทำยังไงเนี่ยจะให้ดู ส่วนหลายเขาแชทมาทาง Facebook เนาะมันจะเจอเนาะ บางคนเนาะ แต่เขาดู ว่าลูกทุเรียนผมสวยยังไงทำยังไงใส่ปุ๋ยอะไร เนี่ย ลูกทุเรียนนะหลักๆอ่ะ คือสวยทั้งนั้นแหละเนี่ย จะให้ดูนะเนี่ยให้ดูนี่ เนี่ยลูกกลมๆทั้งนั้นนะ เนี่ย อันนี้ไม่ถึง5 ปีนะ แค่4 ปีนะต้นนะ เนี่ยมาดูลูกเนี่ย ลูกสวยทั้งนั้นแหละเนี่ยเริ่มแก่แล้วเนี่ย มันแก่มันเราจะดูเนาะมันแก่ยังไงถ้ามันแก่มันจะ หยาบๆเนาะมันเหมือนกระดาษทรายหยาบๆเนี่ย แล้วก็น้ำปลายน้ำมันก็จะไหม้เนาะ ปลายน้ำมันจะไหม้แล้วก็ร่องน้ำมันจะเป็นสีน้ำตาลมันจะไหม้เหมือนเดียวกับปลายน้ำนี่แหละ เราต้องดูดีว่ามันแก่ขนาดไหนยังไงเนาะเนี่ย ลูกทุเรียนสวยๆทั้งนั้นแหละ เนี่ย นี่เป็นสายพันธุ์หมอนทองนะ หลักๆคือตัดแต่งกิ่งเนาะสำคัญเนาะที่ เราตัดแต่งกิ่งเนี่ย บางคนเอาไว้ กิ่งอย่างนี้เอาไว้เนี่ย นี่ผมลืมตัดออกเนาะเนี่ยผมไม่ได้ดูถ้ามันเป็นขนาดเนี้ยเขาจงไว้กิ่งเนี่ย กิ่งนี้เขาต้องตัดทิ้งเนาะเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้เนาะนี่เนี่ย เขาต้องตัดเนี่ยตัดเนี่ยจงมัน เหมือนเหลาอ่ะเหลาให้มันยาวๆไว้เนี่ยเหลาเนี่ย เหลาอันนี้เหลาการมันเนี่ยเหลา ตัดแกงเนี่ยมันแขนงตัดให้เหมือนมันโตนะ โตมันจะยืดเนาะ แล้วก็ ยอดมันเนาะถ้ามันสูงเกินไปเขาจะตัด เลยเนาะ อันนี้มันไม่ได้สูงเนี่ย แค่ประมาณ 3-4 เมตรเองเนาะ ถ้ามันสูงเขาก็ตัด ลูกสวยๆทั้งนั้นนะเนี่ย ดู เนี่ย ลูกขนาดนี้เลยนะ ใส่พอดีพอดีนั่นแหละ เนี่ย3 โล 4 โลพอดีเป๊ะๆนะ เนี่ย ดูลูกทุเรียนเนี่ย ทุกต้นนะ ไม่ใช่ทุกต้นนะจะให้ดู ต้นเนาะเนี่ยผมจะพาไปให้ดูเนาะ เนี่ยผมจะไปให้ดูเนาะ